ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครกระเป๋าเก็บเงินคริปโตฟรีนะครับในส่วนของกระเป๋านี้นะครับมีชื่อว่า FaucetPay นะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่ายังไม่เคยสมัครนะครับเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของการสมัครกระเป๋า FaucetPay เป็นการอัปเดตปัจจุบันในคลิปนี้เลยนะครับการสมัครเนี่ยเราสามารถค้นหาผ่านตัว Google ได้เลยนะครับตามชื่อด้านบนซ้ายมือนะครับมันเขียนคำว่า FaucetPay ใน Google นะไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปนะครับให้เราสมัครผ่านเว็บไซต์นะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยผมจะแนบลิงก์การสมัครไว้ให้พอเรากดลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเปิดผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่ามันสามารถแปลภาษาไทยได้นะครับพอเรากดลิงก์มาแล้วเนี่ยให้เรากดลงชื่อตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเขาจะให้เรากรอกข้อมูลการสมัครนะครับหนึ่งคือชื่อผู้ใช้งานนะครับให้เราตั้งเป็นชื่อจริงนะครับผมตั้งลงไปนะครับว่าชื่อว่าอะไรนะครับแล้วก็อีเมลนะครับที่อยู่อีเมลเนี่ยให้เราใส่ลงไปนะครับทั้งสองช่องให้เหมือนกันเนาะอีเมลยืนยันอีกรอบจากนั้นเนี่ยให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับเราก็ตั้งรหัสผ่านลงไปในช่องนี้กดติ๊กถูกนะครับแล้วก็กดคลิกตรงนี้เพื่อยืนยันการสมัครนะครับให้เราลากจิ๊กซอว์นะครับต่อให้มันตรงนะครับพอมันขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยให้เรากดสร้างบัญชีได้เลยนะครับเมื่อมันกดขึ้นเป็นสีเขียวแล้วเนี่ยเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดกรุณาจดไว้ด้วยนะกันลืมนะครับจดอีเมลจดรหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับการที่เราจะลืมนะครับแล้วก็กดสร้างบัญชีของเราได้เลยนะอ่าโอเคนะครับพอเรากดลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะครับในการสมัครเนี่ยให้เราเข้าไปในอีเมลของเราด้วยนะอ่าโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของอีเมลนะครับเราก็จะได้รับอีเมลของ FaucetPay เข้ามาแบบนี้นะครับเป็นการยืนยันการสมัครถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ยืนยันการสมัครเนี่ยเราจะยังไม่สามารถเข้าล็อกอินบัญชีของเราได้นะเราจะต้องทำการยืนยันก่อนนะครับโดยการกดลิงก์ที่เราได้รับมานะครับกดเข้าไปแบบนี้นะครับพอเรากดมาแล้วเนี่ยเราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยเพราะว่ามันแจ้งของเราว่าเปิดบัญชีการใช้งานเรียบร้อยแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยจากนั้นเนี่ยให้เราใส่อีเมลนะครับของเราที่เราสมัครไว้นะครับแก้ captcha นะแล้วก็ลากจิ๊กซอว์เข้ามาถ้าเรายังไม่ได้ยืนยันเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้นะนะครับผมยืนยันเรียบร้อยแล้วผมก็กดเข้ามาเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับมันบอกว่าให้เรานะครับใส่รหัสหกหลักนะครับให้เรากดส่งไปทางอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าเราจะเข้าไปเช็คในอีเมลของเราก็ได้นะพอเราเข้ามาในส่วนของอีเมลนะครับก็จะได้รับข้อความนะครับในส่วนของ ทู เอฟ เอ นะครับอ่ะเรากดเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีรหัสตรงนี้แล้วก็คัดลอกไปนะครับแล้วก็เอามาใส่ลงในช่องนี้กดตรวจสอบได้เลยจากนั้นมันก็จะเข้าสู่ระบบได้นั่นเองนะครับอันนี้คือการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วในส่วนของ FaucetPay ที่เราสมัครไว้นะกดฉันชอบตรงนี้เลยนะครับเราได้ทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของกระเป๋า FaucetPay นะครับเราสามารถใช้ในการรับเงินคริปโตได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปยืนยันบัญชี ธนาคารหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับเรายืนยันในส่วนของอีเมลเนี่ยก็สามารถใช้ในการรับเหรียญคริปโตได้แล้วนะครับผมอันนี้คือการสมัครและก็ยืนยันตัวตนต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของเมนูของกระเป๋านะครับว่ามีอะไรบ้างทำอย่างไรแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรนะครับด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของเมนูต่างๆเลยนะครับเมนูที่หนึ่งคือแผงควบคุมนะครับในการกดหน้าแดชบอร์ดผู้ใช้ก็คือการที่เราจะกดมาหน้าหลักของกระเป๋าของเรานะครับและก็จะมีในส่วนของแดชบอร์ดเจ้าของ Faucet นะครับอันนี้จะเป็นของเจ้าของ Faucet นะอันนี้ไม่มีอะไรนะครับให้เรากดเป็นแดชบอร์ดของผู้ใช้แล้วกันมันก็จะแสดงหน้ารายการของเราทั้งหมดแล้วก็สกุลเงินของคริปโตของเรานะครับต่อมาเมนูที่สองด้านบนนะครับคำว่าได้รับรับได้รับตรงนี้เนี่ยมันจะมีการทำหาเหรียญคริปโตฟรีจากเครือข่ายที่มาเป็นสปอนเซอร์หรือว่าทาง FaucetPay เนี่ยเขาแนบเข้ามานะครับตรงนี้จะมีรายการก๊อกน้ำนะกดเข้าไปตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆที่เราสามารถเข้าไปหาเหรียญคริปโตได้หรือว่าสกุลเงินคริปโตได้หนึ่งเลยคือเราจะต้องทดลองเล่นนะครับในส่วนของกระเป๋าก่อนสองคือการดูว่าเว็บไซต์ที่เราเข้าไปเล่นเนี่ยมันมีการลงทุนหรือเปล่าอันนั้นควรระวังนะครับอันนี้เราจะต้องดูแลตัวเองนะครับในการเข้าร่วมเว็บไซต์ต่างๆในการทำเงินคริปโตตรงนี้นะหลักๆเนี่ยก็ให้เราดูอันที่มันอยู่บนๆนะครับอันที่มันอยู่บนๆเนี่ยมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับผมก็ให้เราลองทดลองเล่นดูแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่มันมันเป็นสปอนเซอร์ในส่วนของ FaucetPay เนี่ยมันจ่ายเงินอยู่แล้วนะครับเราก็ลองเข้าไปเล่นดูนะและก็อันที่สองนะครับเป็นข้อเสนอนะครับ Time War นะครับจะเป็นการทำเว็บไซต์หาเงินเหมือนกันนะแต่เป็นในส่วนของเครือข่ายทำแบบสำรวจนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบสำรวจของเว็บไซต์ Time War หรือว่าเว็บไซต์อื่นๆเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาทำตรงนี้ในการรับคะแนนหรือว่ารับเงินคริปโตได้เหมือนกันนะต่อไปอันที่สามนะครับในส่วนของแบบสำรวจที่เป็นเหรียญดอลลาร์ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยจะมีงานแบบสำรวจให้มาให้เราทำนะแต่ว่ายังไม่มีงานนะครับแล้วก็การจ่ายเงินเพื่อคลิกนะครับผมการจ่ายเงินเพื่อคลิกอันนี้จะเป็นการคลิกเพื่อเยี่ยมชมในส่วนของการดูเว็บไซต์โฆษณาต่างๆนะครับตามจำนวนวินาทีที่เขากำหนดนะครับแล้วเขาก็จะมีค่าตอบแทนเป็นสกุลเงินของดอลลาร์นะครับแต่ว่าไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์นะเป็นเสี้ยวนะเป็นเสี้ยวของดอลลาร์นะครับตามนี้เลยวิธีการดูก็กดดูได้เลยนะครับต่อมานะครับผมการปักนะครับในส่วนของ E F E Y นะครับอันนี้เป็น F E Y นะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญของเฟโยล่านะครับอันนี้ก็อันนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่สำหรับผมนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เมนูนี้นะครับต่อมานะครับผมเมนูทวีคูณ บี ที ซี นะครับตรงนี้นะครับผมก็ป้องกันไว้อย่างหนึ่งสำหรับคนที่มีกระเป๋า FaucetPay ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเสียเงินนะครับเพราะว่ามันเป็นการเล่นเหมือนการพนันนะครับอันนี้ผมไม่สนับสนุนและก็ไม่อธิบายไม่แนะนำด้วยนะครับก็ไปศึกษาเอาเองนะครับอันนี้ไม่รับรองนะต่อมาเมนูการแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับการแลกเปลี่ยนเหรียญคืออะไรสำหรับการแลกเปลี่ยนเหรียญนะทุกคนจะเป็นการใช้เหรียญคริปโตที่เรามีในกระเป๋านะครับแลกเปลี่ยนเป็นหนึ่งเหรียญอย่างเช่นเราอยากจะเอาเหรียญนะครับของ Dogecoin เปลี่ยนเป็น Bitcoin นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้อย่างเช่นเรามีเหรียญ Dogecoin ทั้งหมดตามนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเหรียญของ Bitcoin ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยมันจะคำนวณตามราคาในของเว็บไซต์นะมันอาจจะไม่ตรงตามราคาตลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอาจจะได้ไม่เท่าราคาตลาดแต่เราสามารถแลกเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับสมมุติว่าเรามีเหรียญ Dogecoin เหรียญ Bitcoin Cash เหรียญอื่นๆมานะครับเราอยากจะเปลี่ยนเป็น Bitcoin ทั้งหมดเราก็เปลี่ยนเป็นเหรียญเดียวเลยก็ได้นะครับทำตามนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือการแลกเปลี่ยนเหรียญนะต่อมาเป็นเมนูพันธมิตรนะครับก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญชวนให้คนเนี่ยมาสมัครกระเป๋า FaucetPay เราสามารถไปทำการแนะนำตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับการแนะนำนะครับโดยการใช้ลิงก์ตรงนี้ในการโปรโมทหรือว่าในการแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับเราจะได้รับค่าตอบแทนตามที่เขากำหนดตามนี้เลยนะครับเป็นรางวัลนะแต่ละหัวข้อเลยนะครับกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็จะเขียนไว้บอกตรงนี้เลยนะครับส่วนรายได้นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะแลกของรางวัลนะครับกดถอนทั้งหมดนะครับมันก็จะขึ้นตรงหน้าแดชบอร์ดให้เราว่าเราได้รายได้เท่าไหร่ของเหรียญอะไรบ้างนะครับการโฆษณานะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของการลงโฆษณาเท่าไหร่นี่ขอข้ามเลยแล้วกันเนาะต่อมาก็ให้เรากดมาที่หน้าแดชบอร์ดนะครับสิ่งที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับกระเป๋าเนี่ยเราจะต้องรู้ทุกเมนูว่ามันคืออะไรทำยังไงนะครับตรงหน้าแดชบอร์ดเนี่ยมันจะมีหัวข้อนะครับเป็นภาพรวมกระเป๋าสตางค์สถิติประวัติศาสตร์การเชื่อมโยงนะครับแล้วก็การเดิมพันอันนี้ไม่สนับสนุนละกันเนาะภาพรวมเนี่ยมันก็จะเป็นยอดเงินดอลลาร์ให้เราดูว่ามีกี่ดอลลาร์นะครับตรงพอร์ตของเรามีศูนย์ดอลลาร์และก็เหรียญที่เราได้รับมารายการวันนี้เนี่ยรวมทั้งหมดกี่ดอลลาร์แล้วก็รายการที่เราถอนเข้ามาเนี่ยมีกี่รายการมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงหน้านี้เลยและก็สกุลเงินคริปโตที่เรามีมันก็จะขึ้นให้เราด้านขวามือตรงนี้ทั้งหมดทุกเหรียญนะครับอันนี้คือเมนูภาพรวมเมนูที่สองนะครับก็คือกระเป๋าสตางค์ของเราเนี่ยเราสามารถเอาลิงก์กระเป๋าของแต่ละเหรียญตรงหน้านี้ได้เลยนะครับจะมีบิตคอยเรียงลงไปเลยนะครับทุกเหรียญนะวิธีการเอาลิงก์กระเป๋าของแต่ละเหรียญเนี่ยกดคำว่าฝากเงินนะครับนี่ครับเงินฝากพอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการสร้างลิงก์กระเป๋าของเราก่อนนะเพราะว่าเราเพิ่งสมัครครั้งแรกนะครับเราสามารถเอาลิงก์กระเป๋าตรงนี้ได้หรือว่ากดถอนเงินออกก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นตรงหน้านี้เลยสถิตินะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายการประวัติที่เราได้รับเงินมานะครับมันก็จะแสดงตรงนี้เหมือนกันนะครับประวัติศาสตร์นะครับผมก็จะเป็นประวัติการฝากเงินเข้ามายังกระเป๋า FaucetPay จากแอปต่างๆจากเว็บต่างๆหรือว่าจากกระเป๋าคริปโตอื่นๆฝากเข้ามาใน FaucetPay มันก็จะขึ้นรายการตรงนี้ให้เราที่อยู่ที่เชื่อมโยงนะครับการเชื่อมโยงตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเชื่อมโยงในการโอนเงินจากกระเป๋า FaucetPay ไปยังกระเป๋า Bitkub กระเป๋า Binance กระเป๋า Satang Pro หรือว่ากระเป๋า CoinEx CoinEx OKEX เราสามารถโอนไปกระเป๋าอื่นๆได้แต่เราจะต้องทำการเชื่อมต่อกระเป๋าไปทางในส่วนของเหรียญคริปโตที่เราต้องการโอนไปก่อนนะอย่างเช่นตรงนี้ตัวอย่างนะครับผมจะทำให้ดูนะชื่อฉลากนะครับชื่อฉลากตรงนี้เนี่ยให้เราตั้งชื่อนะครับอย่างเช่นเราจะทำการโอนเหรียญ Bitcoin นะครับเราก็เขียนคำว่า บี ที ซี นะครับ บี ที ซี เราจะทำการโอนไปกระเป๋าไหน กระเป๋าที่เราจะโอนไปเนี่ยให้เราเขียนชื่อไว้ด้วย อย่างเช่นเราจะโอนไป Bitkub แล้วก็ใส่คำว่า Bitkub ไว้จะได้ไม่ลืมนะครับ ใส่ลงไปเลย Bitkub นะ เค ยู บี นะครับอ่ะเป็นเหรียญ Bitcoin ของ Bitkub กระเป๋าปลายทางที่เราจะโอนไปนะเราก็ใส่ไว้แบบนี้ จากนั้นนะครับเราเข้าไปที่กระเป๋า Bitkub นะไปเอาที่อยู่ของเหรียญ Bitcoin ที่เราจะโอนเข้า Bitkub เนี่ยมาใส่ลงคำว่าที่อยู่นะครับใส่ลงไปตรงนี้เลย จากนั้นเนี่ยให้เขาให้เรานะครับมาเลือกเหรียญที่เราต้องการโอนไปก็คือตรงนี้มีคำว่าเหรียญอยู่ ให้เราเลือกเหรียญที่เราเชื่อมต่อนะครับเป็น Bitcoin เราก็เลือกเป็น Bitcoin ให้มันตรงกันนะไม่ว่าจะเป็นชื่อฉลากที่อยู่และก็เหรียญนะครับให้มันตรงกันนะครับผมถ้ามันตรงกันแล้วเราก็กดลิงก์พอเรากดลิงก์เสร็จนะครับมันก็จะลงเข้ามาอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นลิงก์กระเป๋าที่เราเชื่อมต่อไว้ เวลาเราจะทำการถอนเงินนะครับเราก็มากดที่เมนูกระเป๋าสตางค์แล้วก็กดคำว่าถอนเงินตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นเหรียญที่เราต้องการถอนนะครับเป็นเหรียญ Bitcoin หรือว่าเหรียญอื่นๆเราก็สามารถเลือกได้เหรียญ Bitcoin ที่เราเชื่อมกระเป๋าไว้ปลายทางเนี่ยเราก็ใส่ยอดขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้เลยนะครับมันก็จะขึ้นที่อยู่นะครับแบบนี้อันนี้คือตัวอย่างกระเป๋าที่ผมได้ทำการเชื่อมต่อบัญชีไว้นะในส่วนของ Bitcoin Bitkub นะครับนี่ครับมันก็จะขึ้นลิงก์กระเป๋าแบบนี้เลยถ้าเราได้ทำการเชื่อมต่อไว้นะครับแล้วก็เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะทำการโอนเงินแบบปกติสี่ชั่วโมงเข้าหรือว่าแบบสิทธิพิเศษห้านาทีเข้าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่เราต้องการใช้เงินนะครับถ้าหากว่าเราอยากจะโอนแบบปกติเนี่ยก็คือไม่รีบนะครับก็คือแบบสี่ชั่วโมงเรารอได้นะครับเราก็โอนแบบปกติเพราะว่าค่าธรรมเนียมจะถูกกว่านะครับแล้วก็แบบพิเศษเนี่ยค่าธรรมเนียมจะแพงนะครับผมค่าธรรมเนียมจะแพงนะนี่ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการถอนเงินและก็การเชื่อมต่อกระเป๋าต่อไปนะครับให้เรามากดที่โปรไฟล์นะครับด้านบนขวามือกดเข้าไปที่การตั้งค่าบัญชีนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำการเชื่อมต่อ ทู เอฟ เอ นะครับก็คือการยืนยันในส่วนของรหัส ทู เอฟ เอ นะครับเพราะว่ามันจะต้องเชื่อมต่อนะครับเพราะว่าป้องกันบัญชีของเรานะครับสำหรับแอป ทู เอฟ เอ เนี่ยเราสามารถค้นหาใน Google Play Store ได้นะสำหรับแอป ทู เอฟ เอ นะครับผมหรือว่าแอปตัวนี้นะครับ Google นะให้เราทำการติดตั้งนะครับแอปตัวนี้ลงในมือถือของเรานะและก็ทำการเชื่อมต่อนะครับในส่วนของการเปิดปัจจัยสองนะครับผมก็คือการรองรับข้อมูลตรงนี้เนี่ยป้องกันบัญชีของ FaucetPay ของเรานะครับโดยการถูกแฮ็กหรือว่าถูกขโมยเราสามารถป้องกันโดยการใช้รหัสตรงนี้ได้ถ้าหากว่าเราเชื่อมต่อไว้เนี่ยถ้ามีคนแฮ็กบัญชีของเรามันจะต้องใช้รหัสผ่านตรงนี้ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบเพิ่มนะครับอีกหกหลักนั่นเองนะครับก็ลองไปทำตรงนี้ดูไม่ยากนะครับผมนี่ครับผมได้ทำไปแล้วนะผมเลยไม่สามารถทำต่อได้นะครับในนี้คือบัญชีเก่านะครับก็ประมาณนี้ตั้งแต่ขั้นตอนการสมัครการใช้งานแต่ละเมนูการทำเงินในส่วนของกระเป๋าสามารถทำได้ตรงนี้เนี่ยผมก็ใช้มานานแล้วในส่วนของ FaucetPay และก็ได้ทำคลิปการถอนเงินจาก FaucetPay เนี่ยเข้าธนาคารก็หลายครั้งแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube พิมพ์ชื่อค้นหาได้เลยวิธีการโอนเงินวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินเนี่ยมีสอนใน YouTube นะครับก็ประมาณนี้การสมัคร FaucetPay ครั้งล่าสุดนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ